เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมาใจมันสั่นยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพูทันใด
เธอโอ้เธอเธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันจะละลาย แล้วชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคนก็ไม่มีใครมาเข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดาไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเพราะเธอไม่เคยเหมือนใครเป็นแบบของเธอโดยเฉพาะคนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอเพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะน้องพิมพ์
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
จริงหรือเปล่า
Oh baby
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้โอ้
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ โอ้ ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ Oh baby ก็รักที่เป็นแบบเธอ ขอบคุณครับผม
ว้าว ว้าวน่ารักแล้ว
ยืนไปยืนใกล้น้อง
แต่ว่าเนื้อมันจำยากนะ มีวิธีการจำเนื้อไหม
ฮะ จำไม่ยากหรอกครับคุณลง
อ่าถ้าผู้หญิงจะร้อง
ผู้หญิงเนี่ยเวลาเพลงนี้นะเตือนไว้เลยก็คือเขาจะชอบเขาจะชอบ
อ่า ชอบ คำว่าขึ้นว่าคำว่าชอบ
คือว่าชอบ
ชอบแบบนี้ชอบงานแบบนี้ชอบแบบนี้แต่ผู้ชายไงไง
จะเอาอย่างเดียวเลย
จะเอาอย่างนี้
<laughs> จะเอาแบบนี้จะเอา
แล้วทำไมต้องทำหน้าหล่ออะไรขนาดนั้นเวลาร้องเพลง
อารมณ์เพลงครับอาต้องถามแม่ตั๊กเลยส่งอารมณ์ให้ผู้หญิงต้องต้องแบบ
อ๋อ ใช่แล้วทำไมก่อนร้องเพลงเนี่ยเมื่อกี้ที่โต๊ะในห้องพัก
ครับ
ทำไมแปรงสีฟันยาสีฟันน้ำยาบ้วนปาก ลูกอมอะไรเต็มไปหมด
รู้ว่าต้องร้องเพลงไง
สำคัญนะ
รู้ต้องร้องเพลงคู่กับพีมไง
โอ
สำคัญ้มากนะกลิ่น
นี่
เออ
ปากนี่สำคัญมากนะ
นานๆจะเห็นวางอยู่ที่โต๊ะเต็มเลย
แปรงฟันแปรงฟันเพราะว่าเดี๋ยวต้องร้องเพลงคู่กับพีมเขารู้ตัว
เดี๋ยวนี้มาแนวแบบเดินเดิน
สกปรกไม่ได้แต่อย่าอย่าเป็นตลกสกปรก
สกปรกไปแล้ว
แจ็คเป็นไงแจ็คร้องเพลงเป็นไงพีม
เพราะมากค่ะเหนือสิ่งอื่นใดคือตาหวานมากโทรร้องแบบ
นี
เอาจริงๆเพราะเมื่อกี้เราเห็นแบบพิมพ์ยังต้องแอบหลบ
่
โอ้ยแบบโอ้ย
เลยอ่ะไอ้นี่เขาเล่นส่งสายตาแบบโอ้โห
ส่งสายตาแบบ
อารมณ์เหมือนจะเอาแบบนี้ก็ให้ก็เอานะเฮ้ยมันร้องอะไรนะเนื้อจะเอาแบบนี้
จะเอาที่เป็นแบบนี้
ไม่แก้ด้วยนะ
แก้ทำไมอ่ะ